วันนี้ฝนตก อยู่เขาชีจันทร์ครับ ฝนตกประมาณ เที่ยงกว่า หยุดตกแล้ว แดดไม่มีดีไม่ร้อน กินข้าวที่ร้านมุมอร่อยเขาชีจันทร์นะ เดินเล่นแป๊บหนึ่งเดินไหว้พระ คนมาเที่ยวบรรยากาศ รถทัวร์มา ต่างชาติพวกญี่ปุ่นพวกอะไร มาถ่ายรูป ปกติไอ้ เขาจะปลูกไอ้ต้นดอกทานตะวันตรงนี้เต็มไปหมดเลยช่วง หน้าหนาวอะ ช่วงใกล้ปีใหม่ ดูบรรยากาศ มาเที่ยวทุกปีเขาชีจันทร์ ปกติจะมาช่วง แดดร้อนดีวันนี้ฝนไม่มีไอ้ฝน ตกไม่มีแดด ดูบรรยากาศคนนะเดินเข้ามา ทัวร์ญี่ปุ่นเยอะมากเลยที่นี่ นี่ก็อย่างนี้ เดินอย่างนี้ ตรงข้างในก็ให้ห้ามเข้า เดินข้างนอกอย่างเงี้ย นี่คนเดินมา พระพุทธมหาวชิระอุตตโม ภาสศาสดานะครับ ข้างบนจะมีธงชาติปักอยู่ข้างบน ไม่มีที่กั้นแต่ว่ามีคนขึ้นไปได้ตรงนั้นนะ มีที่กั้นด้วย ทำฐานตู้บริจาคก็มีตู้บริจาค รัฐบาลและประชาชนไทยร่วมกันสร้างพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาศาสดา พระพุทธมหามิ่งมงคลประจำรัชกาลที่ 9 ณ ผาเขาชีจันทร์แห่งนี้น้อมเกล้าน้อม กระหม่อม เฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดีจักรี นฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรในมหามงคลสมัย แห่งปีกาญจนาภิเษกเมื่อทรงครอง สิริราชสมบัติยาวนาน 50 ปีพุทธศักราช 2539 นะครับ นี่ แล้วโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มา ทรง รับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมื่อวันที่ วันที่ 16 ธันวาคม 2544 ไปครับบอก ทำตามตู้คนเดินตาม ดูบรรยากาศ คนมาเที่ยว เดี๋ยวฝนจะเริ่มตกแน่หรือไม่ หมอกเมฆดำใหม่กันนะ ไม่เป็นไรไม่ร้อนดี กลับไปค่อยล้างรถเอง นี่ฮะ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อยู่เขาชีจันทร์ แนะนำมาเที่ยว ขอบคุณครับ